สวัสดีจ้า เอฟ ซี สวัสดียามบ่ายๆเสาร์เอ่อบ่ายวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหานะจ๊ะเนาะ วันนี้ก็สิมา เอ่อเสียบแปลง แปลงที่หนึ่งเลยจ้ะให้ให้ให้ ให้แล้วนะจ๊ะมื้อนี้ก็สิมาบอก เอฟ ซี ว่าเป็นหยังคือต้องเสียบ เสียบไม้มัดต้นบักพริกนะจ๊ะเนาะ น่าเสียบลงไปลึกๆแน่นๆเด้อ จ้ะคันสมมุติว่าคันสมมุติว่าเฮาบ่เสียบนะจ๊ะเนาะ มันหน่วยมันดกนะจ๊ะแปลงนี้นี่ถือว่าเสียบซ่านะจ๊ะเนาะแต่ว่าก็สิไล่เสียบให้แล้วนะจ๊ะเนาะเหลืออีก เหลืออีกบ่กี่ร่องสิบกว่าร่อง ถ้าเฮาบ่เสียบมันก็สิล้มแบบนี้แหละจ้ะเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าต้นน้อยนี่ล้มเอ็นเอ็นจังซี่จ้ะคันถ้า อีกจักหน้อยก็สิล้มได้นี่จ้ะต้นนี้คันถ้าตกคักๆฝนตกคักๆจังซี่ล่ะจ้ะ เป็นหยังคือต้องมามัดนี่ก็สิพยุงเขาขึ้นนะจ๊ะเนาะจังซี่ล่ะจ้ะ มันล้มแบบจังซี่ล่ะจ้ะนี่เห็นบ่นี่ สันเสียบก็สิเอ็นเอาขึ้นจักหน้อยเขาก็หนักหน่วยนะจ๊ะเนาะ โมเดิร์นฮอตนี่สุดยอดแล้วจ้ะ <laughs> หน่วยดก แน่นดีได้น้ำหนักจังซี่ล่ะจ้ะ เขาก็สิล้มจังซี่ล่ะจ้ะ แปลงนี่นี่เสียบ มันผสมผสานนะจ๊ะเนาะมันแบบ ปลูกได้สองเดือน นิดๆกับอีกเดือนหนึ่งจังซี้จ้ะมันมีสามจ้ะ ให้ได้ เอฟ ซี ได้เบิ่งถ้า ประมาณนี้นะจ๊ะถ้าสมมุติว่าเราบ่มัดเขาจังซี้จ้ะบ่ไล่มัดเขาจังซี้จ้ะต้นมันก็ ต้นมันก็ล้มสิล้มเอ็นเอ็นนะจ๊ะเนาะ ก็เลยต้องไล่เสียบไล่มัด อันนี้ก็ ถ้าให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งลักษณะของต้นบักพริกที่เรา เราต้องทำการเสียบ แปลงนี้ถือว่าเสียบช้าอยู่จ้ะปกติถ้าประมาณบ่เกินเดือนเนาะจ้ะเนาะ สิบห้ามื้อ สิบห้ามื้อขึ้นไปจังซี้จะเริ่มเริ่มไล่เสียบไม้มัดฟางเลยจ้ะ มันจะมัดง่าย ถ้าจังซี้ก็เริ่ม เสียบง่ายแต่ว่ามันมัดยากเลยจ้ะคันกรณีจังซี้ มันจะเริ่มมัดมัดยาก น่ะน่ะ ตัวว่าต้นจังซี้มาเสียบทางนี้ให้หนู แล้วมันเอ็นเออนี่นี่เสียบตรงกลางนี่
เสียบตรงนี้
จ้ะเสียบเออเออยายมาถือหากวะบ่เอาออกมาอีกเออ คันเฮา คันเขาล้มลงแล้วเฮาก็บ่ต้องโน้มเขาขึ้นหลายเด้อจ้ะวิธีการมัด บ่ต้องโน้มขึ้นหลายคันโน้มขึ้นหลายรากเขาขาดแล้วมันสิเหี่ยวเด้อจ้ะ อย่างเช่นอย่างเช่นต้นนี้นะจ๊ะน่ะเสียบเสียบช่วง เสียบช่วงนี้ จ้ะประมาณนั้นล่ะจ้ะมันสิ โน้มขึ้นนิดนึง มันบ่อยู่เด่นน่ะเอาแน่นๆได้เป็น
อ่อนซื่อ
ห่านเห็นบ่โอ้ยเอาลงอีกจักหน่อยแหน่ สาธิตให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะจ้ะว่าเป็นหยังเฮาคือต้องเสียบไม้มัดฟางต้นบักพริกเฮาเนาะ เฮากะว่าเฮาก็สิดูแลบำรุงเขา เก็บจักหลายงวดเติบละไป เฮาสิเฮ็ดให้ได้นะจ๊ะเนาะ เงินล้านสี่แปลง สี่แปลงของเฮานี่เฮาก็สิเฮ็ดให้ได้ ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งจ้ะ ว่าคันเฮาเสียบช้าต้นมันก็สิล้มแบบนี้ล่ะจ้ะ คันเฮาเสียบจักสิบห้ายี่สิบมื้อก็พอดีแล้วจ้ะเด้อ มัดพอดีเลยกำลังดี เฮ็ดไวพร้อม คันเฮามาไล่เสียบยามซี้นี่ช้าเลยเด้จ้ะ ยามมัดมันช้านะจ้ะเนาะ ต้นพริกสิสิหัก เฮาต้องระวังดอกระวังหน่วยระวังกิ่งก้านสาขาเขา แปลงนี้อะปลูกผสมผสาน บางต้นก็แดงแล้วจ้ะหน่วยงาม
แดงแล้วตัวนี้
จ้ะ ทางนี้น่ะ เสียบทางนี้ส่วนมันเอ็นไปทางนั้นน่ะน่าต้องเสียบมาทางนี้ให้หนู เออจั่งซั้นล่ะ คันเสียบทางนั้นมันก็สิมัดคือเก่ามันก็โน้มไปทางพุ่นคือเก่า จั่งซี้ล่ะจ้ะก็สิเอ็นไปนี่ คันเฮาบ่เสียบจักหน่อยนี่ฝนตกมาอีกก็ล้มเด้นั่น บัดนี้หน่วยไปถูกผ้ายางหน่วยไปลากดินจั่งซี้ก็เป็นเชื้อราเด้บัดทีนี้จ้ะ เป็นเชื้อราเอาบ่ได้เอาบ่ทัน แปลงนี้นี่ถือว่าเสียบเสียบช้านะจ้ะเฮ็ดบ่ทัน จั่งซี้ล่ะจ้ะนี่จั่งซั้นล่ะจ้ะน่ะเพิ่นก็ล้มลงไปจั่งซั้นล่ะ จั่งซี้ล่ะจ้ะ เอฟ ซี เหตุผลที่เราต้องมัดไม้พริกหน้าฝน เพราะว่าเราคุมแปลงเนาะรากเขามันสิบ่ได้ ระบบรากมันไปได้บ่ไกลคือจั่งการบ่คุมจ้ะคันเราปลูกเทิงดินซื่อๆมันก็ ระบบรากมันสิใหญ่กว่า กว่าหมู่ที่เราคุมแปลงอยู่จ้ะ ถ้าให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะจ้ะเนาะว่าเป็นหยังคือต้องมา มัดไม้เป็นหยังคือต้องมา เฮ็ดลักษณะแบบจั่งซี้มันยุ่งยาก <laughs> จั่งซี้ล่ะจ้ะ คันเราบ่ คันเราบ่มัดจั่งซี้เขาสิเป็นจั่งใดล่ะจ้ะต่อไปจั่งซี้เขาก็สิหล่นก็สิบ่ได้เท่าใด ก็สิเป็นโรคเนาะจ้ะเนาะโรคก็สิขึ้นง่าย คันนี้เราก็โน้มเขาขึ้นจักหน่อยบ่ให้เขาตกขี้ดินบ่ให้เขาตก ติดผ้ายางเนาะผ้ายางก็ร้อนหลายมันลวก เนี่ยจ้ะสาธิตให้เบิ่งเนาะ เอฟ ซี จั่งซี้ล่ะจ้ะ แปลงนี้ถือว่าเสียบช้ามัดช้า ช้ากว่าทางพุ่นเนาะจ้ะเนาะ ทางพุ่นก็ใหญ่จั่งซี้ล่ะจ้ะบางต้นก็ล้มจั่งซี้คือกันบ่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งบ่ได้ บ่ได้อธิบายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งจ้ะ คันพอดีแปลงนี้มันนึกขึ้นได้นะจ้ะเนาะอยากให้ FC ได้เห็นว่า เป็นหยังเฮาคือต้องมามัดต้นบักพริก ระหว่างช่วงทำสาวจั่งซี้จ้ะพอดีเลยจ้ะคันเฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะบางต้นก็แดงแล้วเนาะ <laughs> ไอ้เก็บไปตำส้มเท่านั้นแหล้วคันเป็นจั่งซี้ทางพุ่นก็มัดไล่มัดมาแหน่แล้วจ้ะทางพุ่นสิเป็นสามแล้วจ้ะได้เดือนหนึ่งมันผสมผสานนะจ้ะแปลงนี้หมู่เป็นหน่วยก็ได้สองเดือนต้นๆเนาะหมู่น้อยๆน่ะก็สามได้เดือนหนึ่งก็สิได้เก็บผสมผสานกันล่ะจ้ะเนาะถ้าให้ FC ได้เบิ่งจั่งซั้นล่ะจ้ะตกแต่เสะแต่ซาลงคันบ่มัดก็บ่ได้เด้อจ้ะต่อไปก็สิเป็นหน้าที่ของเจ้ล่ะบัดนี้ เสียบไม้เอ่อมัด มัดฟางแล้วก็ลกหญ้าล่ะจ้ะแปลงนี้คันเราเอาหญ้าได้บักพริกเราก็งามนะจ้ะไคอยู่มันแดดจ้ามื้อนี้เมื่อวานนี้บ่แดดเลย ฝนตกเบิดคืนอีกไคอยู่แต่น้ำบ่หงเอาร่องไว้ดีอยู่จ้ะจ้ะก็ฝากให้ FC ได้เข้ามาเบิ่งนะจ้ะเนาะอันนี้ก็สาธิต อธิบายว่าเป็นหยังคือต้องเราคือต้องเสียบไม้ฝาก FC เข้ามารับชม ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์เข้ามา กดไลค์กดถูกใจให้แหน่เด้อจ้ะเป็นกำลังใจให้ ช่องสายฮาสายม่วนจั่งใดก็ขอบพระคุณหลายๆ ทุกคนที่เข้ามาชมนะจ้ามีอันใดก็จะแบ่งปัน FC นะจ้าเนาะเจอกัน อี พี หน้านะจ้าสวัสดีจ้า